สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตในการใช้ Hot Tab ในการแช่เท้าของเรานะคะ การแช่เท้าที่บ้านของเราต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกนะคะก็ แช่น้ำนะคะ40ประมาณ40ลิตรนะคะ แล้วก็ผสม ใส่ตัว Hot Tab เข้าไป1เม็ดนะคะ แล้วก็แช่เท้าได้เลยนะคะ โอเค นี่ก็คือเขาก็จะเริ่มทำงานนะคะ ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือจะเป็นแก๊สไบ คาร์บอเนตนะคะ ไบคาร์บอเนตอิออนนะคะ ตัวนี้ก็จะเปรียบเหมือนกับ Onsen เลยนะคะ ก็มาดูกัน แช่ประมาณ อย่างน้อยนะคะ สักประมาณ10นาทีนะคะ แช่เท้า ถ้าเกิดคนที่กลับ มาจากการทำงานเหนื่อยๆนะคะ เดินนานๆ ยืนนานๆ ตัวนี้นะคะ ก็จะไปช่วยในการคลายกล้ามเนื้อ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนเลือดนะคะ คนที่ ยืนนานๆอาจจะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดขอดนะคะ ตัวนี้ก็จะลดการเป็นเส้นเลือดขอดได้นะคะ ลดการอาการปวดเมื่อยด้วยนะคะ ความอบอุ่นนะคะ ก็จะ จากปลายเท้าจนถึงหนังศีรษะเลยนะคะ ถ้าเราแช่ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องทาครีมบำรุงเลยนะคะ ผิวเราจะชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกว่า มันจะเริ่มรู้สึกว่าผ่อนคลาย เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึก
อืมรู้สึกผ่อนคลายดีค่ะ
แล้ว ที่ก๊าซที่มันออกมานี่คือเรารู้สึก เป็นยังไงบ้าง
มันรู้สึกเหมือนมีอะไรมันนวดนวดนวดเท้าเรา
อ๋อ
มัน
ใช่ค่ะ ก็คือมันก็ลักษณะการทำงานก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรา ก็เดี๋ยวมาดูต่อไปนะคะ เทปต่อไปว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือต้อง ใช้เวลาสัก 20 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ตอนนี้ก็ ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ